วันนี้แม่จะถามพ่อนะคะว่า เอ่อ กิจการกงสีอะค่ะ มันจำเป็นไหมคะที่ จะต้องเป็นแค่ลูกหลานเท่านั้นที่เป็นผู้ที่เข้ามาบริหารกิจการ ถ้าถ้าเป็นคนอื่นเข้ามาบริหารกิจการเนี่ย มันจะยังถือว่าเป็นกิจการกงสีอยู่หรือเปล่า
ก็ตอบคำถามว่ากิจการกงสีเนี่ย จำเป็นจะต้องให้ลูกหลานเข้ามาดูแลหรือเปล่า ถ้าตอบ คำถามต้องอธิบายในเชิงว่า ธุรกิจครอบครัวก็คือเริ่มต้นโดย ผู้ก่อตั้งก็เป็นสมาชิกครอบครัว <coughs> จากสมาชิกครอบครัวก็ทำหน้าที่หลายอย่างเลย อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นเจ้าของ อย่างที่สองเป็นทั้งผู้บริหาร อย่างที่สามเป็นทั้งลูกจ้าง หมวกสามใบเนี่ยทั้งเจ้าของทั้ง ผู้บริหารและลูกจ้างเนี่ย เอ่อ ที่เราเห็นเห็นกันเป็นปรากฏการณ์มันก็เป็น เอ่อ คนเดียวสวมหมวกตั้งสามใบก็คือเป็นทั้งเจ้าของคือ เป็นผู้ถือหุ้น เป็นผู้บริหารก็มีตำแหน่งกรรมการเข้ามาซึ่งไม่ใช่ลูกจ้าง ผู้ถือหุ้นก็ไม่ใช่ลูกจ้าง แต่พอเป็นลูกจ้างก็ก็มีเงินเดือนซึ่งอันนี้ก็ไปโยงเรื่องกฎหมายเรื่องภาษีซึ่งมันต่างกัน สำหรับหมวกสามใบ ในธุรกิจครอบครัวหรือกิจการกงสีที่มันขยายมากขึ้นเนี่ยเราเราก็เห็นเลยว่า พอมีสมาชิก ครอบครัวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากหลักสิบ หลักร้อย จำนวนคน ผลที่ตามมาคือแล้วเราจะให้สมาชิกครอบครัว ทุกๆคนมาเป็นผู้ถือหุ้นคือเป็นเจ้าของ ได้ยังไง เราจะให้กรรมการ ซึ่งเป็นสมาชิกครอบครัวทั้งหมดโดยไม่มีคนนอกได้ยังไงและเราจะมีเฉพาะ ลูกจ้างซึ่งเป็นคนในกงสีมา มาเป็นลูกจ้างทั้งหมดได้ยังไงมันต้องมีคนนอกด้วย ผลที่ตามมาคือว่า ถ้าเรามีคนนอกแล้วเราจะ เราจะใช้ตรงไหนเป็นเส้นแบ่ง สำหรับตัวที่เป็นเจ้าของเนี่ยความเป็นเจ้าของผู้ถือหุ้นเนี่ยหมวกใบเนี่ย คนนอกเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว หมวกของการเป็นกรรมการผู้บริหารเนี่ยคนนอกอาจจะเป็นไปได้ถ้าเป็นมืออาชีพ ขณะที่ลูกจ้างเนี่ยต้องมีคนนอกแน่นอน ขึ้นอยู่กับลักษณะธุรกิจกงสีด้วยว่ากิจการกงสีก็เป็นเป็นกิจการอะไร ก็ไปดูว่ารูปแบบเขาเป็นอะไร business model ของเขาอาจจะเป็นผลิตคือ manufacturing trading คือค้าขายอย่างเดียวไม่มีโรงงานนะครับ เอ่อ service คือเน้นบริการเป็นหลัก อย่างธุรกิจโรงแรมเราก็เห็นเป็นเป็นธุรกิจบริการก็เป็น service
อือฮึ
อันต่อมาก็เป็น เอ่อพวก real estate สร้างบ้านขายสร้างคอนโดขาย
อืม
ตามมาด้วยธุรกิจที่เป็น finance เราเห็น อย่างอย่างธุรกิจของ ศรีสวัสดิ์ธุรกิจของเงินติดล้อธุรกิจของเมืองไทยแคปิตอล อันนี้เป็นธุรกิจที่ ใช้เงินเป็นสินค้า ในธุรกิจเหล่านี้เราจะเห็นว่าธุรกิจโมเดลที่มันต่างกันเนี่ยธุรกิจครอบครัวเหล่านี้เราคงไม่สามารถจะให้คนในครอบครัวทั้งหมดมาเป็น เป็นเป็นเป็นลูกจ้างเป็นกรรมการเป็นผู้บริหารและและและเป็นเจ้าของได้ทั้งหมดทุกคน ดังนั้นที่จะตอบคำถามว่า ในธุรกิจกงสีควรจะต้องมีเฉพาะ คนในครอบครัวซึ่งเป็นสมาชิกครอบครัวหรือคนในกงสี เข้ามาทำงานทั้งหมด ก็ไม่ใช่คราวนี้คำถามคือแล้วนอกจากเส้นแบ่งแล้วหมวกสามใบแล้วเนี่ย เราจะมี หลักเกณฑ์อะไรในการ ชี้วัด หลักเกณฑ์ชี้วัดอันหนึ่งที่ตอบคำถามได้น่าจะเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นในกงสีก็คงต้องคงต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้น
คุณแม่เขียนดักได้เลยใช่ไหมพ่อว่าว่าว่าต้องเป็นคนในครอบครัวเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเราวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า หุ้นของกงสี ก็ควรจะเป็น คนในกงสีเท่านั้นที่ เป็นเจ้าของห้ามโอนแล้วก็เขียนไว้วิธีการเขียนก็คือทำให้มันเป็นรูปธรรม เขียนไว้ในข้อบังคับของบริษัท ที่เป็นในเครือธุรกิจกงสี ก็มีกี่บริษัทบางบางกงสีเขาก็มี หลักสิบ หลักร้อยก็เขียนดักไว้ได้ดังนั้นก็ต้องไปเขียนดักไว้ในทุก บริษัทในเครือกงสีปัญหาคือ ต้องเขียน ทุกบริษัทนะ ทางแก้อีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องเขียนทุกบริษัทแต่ว่าไปเขียนไว้ในบริษัทที่เป็นศูนย์กลางก็คือ holding บริษัท holding ครอบครัวถูกใช้มาเท่าที่ตรวจสอบ ในระบบทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเกินกว่าห้าสิบปีแล้ว มีเคยรวบรวมเป็นตัวอย่างไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้ พ่อกำลังทำงานวิจัยอยู่ กับธุรกิจกงสีที่มีบริษัท holding ถือครองกันมาเนี่ยสักประมาณสองร้อยครอบครัว อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซะส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็มีจำนวนมาก มีชื่อเสียงมีสินค้า มีบริการที่เรารู้จักก็มาก ดังนั้นถ้าจะตอบคำถามนี้ว่าแล้วคนกงสีต้องอยู่ใน อยู่ในธุรกิจกงสีเสมอไปหรือเปล่าก็ต้องหาหลักเกณฑ์ให้เจอว่า หมวกสามใบนี้คือหมวกเจ้าของหมวกกรรมการผู้บริหารหมวกลูกจ้างหมวกสามใบนี้จะใช้หลักเกณฑ์อะไร หลักเกณฑ์ที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องผู้ถือหุ้นคนนอกคง คงไม่ได้รับอนุญาตให้มาถือถือหุ้นก็เขียนไว้นะครับ ตัวกรรมการผู้บริหาร ก็ต้องยอมรับว่าคนกงสีก็ไม่ได้เก่งทุกคนความถนัดความชอบ ก็ไม่เหมือนกันดังนั้นก็ต้องถามว่าแล้วคนกงสีมี จุดเด่นอะไร ในหมวกสุดท้าย หลักเกณฑ์ที่จะใช้เป็น criteria ในการชี้วัดก็คือ <coughs> คนคนนั้น พื้นฐานการศึกษาเป็นยังไงประสบการณ์ความถนัดเป็นยังไงในยุคถัดไปอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องการศึกษา เพราะคนสามารถเรียนรู้ได้ได้ง่ายและทุกอย่าง ก็ต้องตั้งคำถามว่า ลูกจ้างเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนในกงสีและคนกงสีสมมุติว่ารุ่นต่อไป Gen Y Gen M Gen Z เขาไม่อยากจะทำงานกงสีเขาอยากจะมีกิจการของเขาจะทำยังไง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่พ่อเคยเคยเขียนไว้ใน บทความอยู่ใน Facebook อยู่ในวารสารของธนาคาร อยู่ในคลิปวิดีโอหลายหลาย หลายแห่งหลากหลายปีหลายปีที่ผ่านมา ว่า คนกงสี <coughs> สามารถที่จะ แยกกงสีก็ได้โดยไม่ทะเลาะกัน หรือจะรวมกงสีก็ได้นะ อันนี้นี่คือสิ่งที่ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปแล้วก็ แต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกัน อย่าก๊อปปี้ ทำอะไรในธุรกิจครอบครัวต้องใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก